สารเก็บหนึ่ง
แล้วที่ ของเราที่ไปตรวจนี้ได้ที่เท่าไหร่
โอ้โหของท่านรองประทวนคะแนนดีขึ้นครับที่ฟิลิปปินส์ ได้ที่11ของน่าจะเวทีใหญ่ระดับ6ประเทศนะครับ200-300รายการ เราเข้าไปที่11ครับ แล้วก็รสชาติดีขึ้นเหมือนฝรั่งเขาชอบโรบัสต้า ด้วย
ฟังฟังดูฟังดู
แต่อาราบิก้ามันจะแบบเขาเรียกว่ามันเป็นการฉุดชนวนการกินกาแฟเริ่มต้น
ใช้ประมาณกี่เม็ด
ก็ เนี่ยครับประมาณ
ประมาณกำมือหนึ่ง
กำมือหนึ่งพอดีแล้วครับผม
ครับ
จริงๆอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้ข้างในด้วย
สามารถทำคั่วได้เลยนะครับ
เยอะเลยข้างใน
ผมเคยลองแบบ
เรื่องขนม
เก็บในสวนนะครับแกะๆๆแล้วก็คั่วทันทีเลยครับ
ต้องเก็บทีละเม็ดมันจะแก้
ทานได้เลยครับ แต่มันจะมีกลิ่นเขียวนิดนึงครับ แต่มันจะเข้มไปหน่อยนะครับ
ถ้าเราไม่ตาก
ถ้าเราไม่ตากคั่วตอนที่เขาเขียวๆก็ได้ครับแต่ว่าต้อง ค่อยๆเร่งไฟไป
โอ้ข้างล่างก็มีเต็มเลยโอ้
เก็บสีแดงนะครับ
แล้วอย่างนี้เม็ดเล็กที่เราเก็บไหม
เก็บสีแดงอย่างเดียวเลยครับ
แล้วเม็ดที่น้อยๆเนี่ย
น้อยๆก็เก็บหมดเลยถ้าแดงอ่ะ
เก็บไปได้เลย
แดงโอ้เก็บได้เลย
เก็บได้เลยครับ
นึกว่าจะเลิกจะเม็ดใหญ่ อย่างนี้เก็บได้หมดเลย
นี่หัวหน้าทำเลย
เดี๋ยวตอนสี เม็ดแรงนี่ก็แพงอยู่ครับ ก็จะเป็นเม็ดโทน
ของอาจารย์หนุ่มยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลย หรือไม่ได้ใส่ปุ๋ย
เขาใหม่ครับ
ฮะ
อันนี้ใหม่ครับ
โอ้
ของฉันเป็น10 ปีแล้ว แต่รถในนี่แน่น แน่นปึ๊กเลยนะครับ
พออย่างเม็ดเล็กนี่ก็เก็บหมดเลย
ได้ค่ะ
เก็บหมดเลยครับแต่ว่าขอให้
อ๋อ
ไปลอยน้ำ
แดงก็พอแล้วครับ
นึกว่าจะคัดแต่เม็ดใหญ่
คือเหมือนว่ามันแดงนานแล้วมันก็ดำไปไง
ก็
เดี๋ยวเรา
ใช้ได้หมดครับเพราะว่าเราปล่อยไว้ล่างไม่ได้
ไปผ่านกรรมวิธี
ตอนนี้ก็ได้
ๆเปิดเพลงสักหน่อยนะเก็บ
ลำโพงเล็กๆร่มๆเงา
ได้เราจะได้ไม่ต้องเก็บ อยู่ในป่าชุมชนพี่นะโอ้โหเพราะไอ้ตังเลย
สบาย
เนี่ย
ที่ในป่าชุมชนนี่ไม่ต้องห่วงเลย เป็น100%เลย ไม่ตายเลย
ติดหมดเลย
ติดหมดเลย
ดินมันดีอะอย่างนั้นน่ะ
ที่
โอ้โห
ผู้ช่วยอุ้ยไปปลูกไว้ในป่าชุมชนกี่ต้น
500ครับ
เนาะเอาปุ๋ยขี้ไก่ไปใส่ย่างที่พี่บอกอ่ะ
แล้ว ใส่แล้วครับแล้วเป็น
มันมีพันธุ์สุกสีเหลืองอยู่ต้นนึงของพี่อ่ะ สุกเหลือง